เออมัดข้างๆกันพี่ดูดูตรงกลางว่าเราเราวางไว้ยังไง
ผมมันมีประสบการณ์ถ้า ถ้ามีประสบการณ์เนี่ยมันจะงง แล้วก็อะไรออกไม่ได้
อืม โอ้นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
เออ
จริงนี่เห็นไหม ถ้าใครไม่เป็นอ่ะเขาจะเข้าแบบนี้นะ
โอ้โหไม่ได้ดัดสักทีลุงว่า
ต้องเข้ามันวิธีเอาเข้านี่
ไม่ได้เฮ็ด
มันต้องเอาปลายเข้าก่อนนะ เออแล้วก็เอา
ครับ
ได้นั่น สร้างภาพให้เขาหน่อยนะมัดลวดนะวิธีการมัดลวดที่ถูกต้องนะ
ครับผมนี่ฮะ เริ่มเข้าตะกร้อแล้วครับ เอฟ ซี
มันมันต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขีดเลยนะฮะพี่น้อง
เนี่ยเราดับเสร็จเราก็จะมาสานกันแบบนี้นะครับผม
อันนี้เก่ามันสั่น
นี่
สร้างภาพเขาหน่อยเร็วนั่นน่ะมัดลวดมัดมัดยังไงมัดยังไงดูดิไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ เอฟ ซี
โอ้โหมา เอฟ ซี ดูใกล้ๆนะ ลุงพลบอกให้มาดูใกล้ๆ
ถ้ามัดถ้ามัดไม่ถูกก็ ตัวใครตัวมัน
ถือไว้ถือไว้
อ้าวถูกเว้ย
ถือเสย
โอ้ถูกเลย
กากบาทเสย
ถูกเสยไหมถูกเสยไหม
พี่โจ้หน่อยพี่โจ้หน่อย
มาดูโจ้กกอกทีนี้เอาพี่
เฮ้ยโจ้
พี่
โจ้
เฮ้ยต้องถามโจ้นะมันไม่ถ่าย
โจ้หน่อย
นำมาเลย
เปล่าวะ โจ้
นี่ครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ดึงเข้ามุมพี่
เฮ้ยไอ้ไอ้
สั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โดนกดดัน
เฮ้ยโดนกดดันเว้ย เฮ้ย
โอ้ได้ซื้อ
เฮ้ย
โอ้ยสั่นโพดถือ
เอาสั่นเสยเฮ้ยแบ่งแบ่งลวดเท่าๆกันก่อน
ถืออยู่แต่ว่า โอ้ถืออยู่แต่ว่าแบ่งลวดมาซ้ำกัน
แบ่งลวดไป
โอ้พี่โจก็มัดปินนะ เอฟซี
แบ่งอีกถอยอีกถอยอีกเออแบ่งนี้เยอะ มาเยอะ
จึ๊บ
ยึบ
จึ๊บ
ยึบ
เฮ้ย
โอ้โห
มันเอ็ดบ่เป็นมันเอ็ดบ่เป็น
เป็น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 
เป็นเป็นโอ้ย
เป็นไม่ใช่สิว่าเป็นเลย
ได้แล้วนี่
ยายนี่มาจากไหนนี่ไม่เป็นไม่เป็นนี่นะ
โอ้โหพี่โจทำเป็นเฉย
แหมประสบการณ์เท่าไหร่อะโจ้อายุเท่าไหร่ปีนี้โจ้
เจ็ด เอาแขนเข้ากัน
ตามบัตรประชาชน
สามหนึ่ง
เอออายุสามสิบเอ็ดประสบการณ์สามสิบเอ็ดปี
ตามบัตรประชาชนนะ
กูแหวะออกมาก็ดัดเหล็กเลยมัดลวดเลย
นี่ เอฟ ซี เราก็มาสานกันเนาะเป็นตะกร้อใช่ไหมครับพี่ชัยเขาเรียก
ครับตะกร้อครับ
ระวังบังกล้องพี่ชัยนะ
ทำพุตติ้ง
เท่านี้นะ
กะเลยครับให้มันเท่ากัน
แล้วก็พุตติ้ง
เดี๋ยวจะมีตัวล่างเขาเสริมอีกตรงนี้ซอยอีก
ก็พุดดิ้ง อืม
ห้า
งั้น เราก็เว้นตรงนี้ไว้ดิพี่ เสาหน้าสี่สิบใช่ไหม
ไม่ต้องเว้นนะครับเว้นทำไม
เว้นนี้เวลาเอาเสาลงอ่ะพี่ลงไง
เสาไม่ต้องลงเสามันตั้งอย่างนี้เลยครับมันตั้งบาร์บนตะกร้อ
ไม่ใช่ถ้าเสียบเข้าไปข้างล่างเลยอ่าว่าไป
ไม่ต้องเสียบครับไอ้นั่นเราทำชั้นเดียวไอ้ตัวนั้นมันชั้นเดียวนี่มันสองชั้น แต่นะครับ
ต้องต้องใส่ข้างล่างเชื่อผม
เอาข้างล่างก็
เออมันต้องมุดตัดข้างล่างต้องมุดแบบมัดข้างล่างเชื่อผมเอาเว้นเว้นไว้แบบวันนั้นแหละ
เออข้างล่างต้องใส่ ไม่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 ลุงลุง
ไม่ต้องมันตั้งบนนี้เลย
ลุงลุง
นี่นี่เอาใส่ใส่ตามที่ผมบอก
ครับ
เมื่อคนละช่างมาพบกัน
เว้นไว้หน้าสี่สิบเว้นไว้
ได้ครับ
ช่างช่างปะทะช่าง
เอาอันนี้เอาตลับนี้ไปวัดดิ
เอาเราไม่ใช้สองอันบนตะกร้อนะ
อันนี้ไม่ต้องเพราะอันนี้มันเป็นบาร์สูงอันนั้นบาร์ต่ำ
บ่ต้อง
โอ้
อันนี้บาร์สูงจริงๆไม่ต้องมันจะตั้งบนนี้เลย
ไม่ได้ตั้งพี่เวลานั้นเราเทเราเทลินใช่ป่ะเราตะกร้อไปลงแล้วก็มัดตรงนี้เลยนี่
ครับ
เออถูกต้อง
เวลาเอาเสาเสียบเข้าไปอ่ะพี่ก็มัดตรงนี้ด้วย
อืมถูกต้อง
แก้วเด้อแก้วเด้อ
ข้างล่างพี่ก็มัดเชื่อผมดีนะเขาไม่ตั้งไว้บนนี้หรอกใครจะไปมั่งนี้
อ่าครับ
อืม
เอาตั้ง
แล้วมันจะลวดเส้นเดียวมันจะไปอยู่ได้ไง
มันเกาะกันตัว
อืม
โอเคครับ ลืมครับลืมครับ
จบคนละหลักสูตร
ลืมลืมตำราครับ
ไม่ใช่ทำตะกร้อทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละ
ได้ครับเว้นกลางนะลุง
ถูกครับเว้นเว้นกลางไว้นะสี่สิบ
โอเค
ที่ทิ้งระยะอะไรยี่สิบเซนใช่ไหมตารางเมตรเอา
จะได้ช่วย
สุดยอดเลยพี่
อันนี้ใส่ก่อน
โจมัดเป็นว่ะโจเอาให้มันถูกเลยเฮ้ยไม่ใช่ถูกกันเดียวเลยเฮ้ย
อันนี้มันใส่ข้างล่างเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเอาตัวนั้นมาวิ่งข้างล่าง
ยี่สิบเซนกับสิบเจ็ดเส้นเว้นไม่สองเส้นที่กันนั่นไป
อยู่กว้างเกิน
กว้างเกินโจ
ตะกร้อตัวแรกนะครับที่เราทำ
โจมาเบิ่งครับโจนะ
จากการ
สุดยอดจริงๆทำตะโก้ก็เป็น ไม่ว่าจะเป็นตะโก้แบบเด็กๆเอาไปติ
ตัวนี้ห่างกันสี่สิบ
ตัวนี้ปรับให้อีก
เกิดมา
ที่เหลือเราก็จะช่วยกัน
แวะมา
มาตีเหล็กเขาเลย
สามตะกร้อเลยอันดับแรก
โน่ไอ้จุนั่นน่ะเก้าตีเจอไอ้ปอนทีมแดงมาตีออก ตีกลางออกเออตีตีคาตัวนี้ออกไปอีก
นะครับ เอฟ ซี ครับ
บอกว่าบ่แม่นกินในมือนี่คือปากนกแก้ว
อันนี้แอดกำลังใส่ถุงมือ
ตีออก เออเห็นว่ามัน
ด้วยอยู่นะ
ตีลวด
งัดออกเนี่ยพี่
นั่นรอ
เออ
เอาห่างกันอะไร
โอ้ดัดออกก็ได้
เอาหน้านี่เอา
พี่ดัดตรงนี้ก็ได้
สี่สิบ
ดัดนี้แรงดิพี่
เล็งเล็งเล็ง
เออเล็กเล็กแต่ตากว่านี้นะ
ว้าว
กันจิตลอยเจ้าก็ได้ใส่ซ้
เดี๋ยวสิเด้อ
นี่เอา
ำขึ้นไว้เถอะเนาะ
เอาเลยพี่โจ้ลงไปเลยตรงนั้น
ระวังกดออกนะ
เราเรามัดตะกร้อเสร็จวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เทลิน
เทลินปรับคืนแล้วตั้ง
เทลินเสร็จมะรืนนี้ก็วิศวกรก็ให้เข้ามาเลยมาคุมตอนนี้เราลงเสาอะ
ต้องหาเก้าอี้ให้เขานั่งไหมลุง
โอ้ไม่ต้องครับ ยืนตากแดดเหมือนกับเรานี่แหละ
โอเคเขานั่งเก้าอี้นะลุง
ฮะ
เขานั่งเก้าอี้
ยายมาจากไหนนี่
มาครับมาเริ่มด้วยกัน
นะครับมาเลยก็บอกแล้วนะ เอฟ ซี ว่าจะเรื่องเทดินในวันพรุ่งนี้
ระยะ
นะครับ
พรุ่งนี้ก็สามวันอ่ะ
โน่จับสี่สิบลงในกันโน่
ฮะ
จับสี่สิบ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ฮะ
เสร็จแล้ว
ตัวนี้ยังไม่เห็นดู
อันนี้มันอยู่ข้างใต้
ไม่มีความ
นี่สอดใหม่
โอ้ยมันมีแบบมาอยู่แล้ว
ใส่สามบ่
ก็แบบ
สามทำกันบ่
เออสามสามเป็นตรงกลางไหม
ส่งกองช่างไงมันมีแบบอยู่แล้ว
ใส่เออตัวนี้เส้นหนึ่งที่มีตรงหวานนี่เท่ากับว่า
ตามโทรศัพท์ก็ลงมัน
อยู่ในรถไปเอามาไหม
เกือบ
เก็บ
เอาเลยว่าพี่ชาย
ฉบับ
ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะ
แบบฉบับ
ถ้ามันมีหัวพูดก็ถ่ายก็จะอ่านเอา
ฝีมือมัดเหล็ก
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะครับ
อย่าเพิ่งใจเย็น
เอาปากกาไปขีดก็ได้ปากกาเคมีอ่ะไป
อันนี้มาอีก
เรียนมาถูกนุ เคมีไปแต้มนะ
ลวดก่อนมันสี
ฝากด้วยนะช่องตู้แฟมิลี่นะอย่าลืมนะคะ
เอาลูกเอาขีดนะเก่านะเอา
ฝากท่านที่คอฟฟี่ด้วยนะครับ พี เอฟ ซี ทางบ้าน
เออเอาไข่โจ้
ให้กับพี่ยูทูบเบอร์เราทุกท่านเลยนะครับ
เปิดแล้วก็ขีด
ร่วมด้วยช่วยกันใครอยากเห็นองค์ปู่เสร็จเร็วก็ต้องช่วยกันนะ
อร่อยมาก
คนละไม้คนละมือนะ
ต้องหาดีที่นี่
สั่งกันเยอะๆเลย
ยี่สิบยี่สิบเก้าเก้าเพียบอีก
อันนี้มันก็
อ๋อ
ของลุงพลป้าแตนด้วย
มันมีบนนอก
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ประมาณนี้นะคะพบกันใหม่ค่ะ
โจนะครับนี่
บล็อกสองอยู่เลยหนู
อนุ
อืม
ชื่ออะไร สี่นาทีนะ
สี่สิบแล้วก็เข้าเล่นไปเลยถ้าเกิดมันไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมัดพี่ มัดได้กี่เส้นแล้วก็เหลือไว้เออ
โอเคนะ
เราทำ
งั้นขยับมา
แล้วเราทำหน้าเสา
แล้วมันต้องมัดเฉลี่ยตัวนี้ตัวนี้มาหอดยี่สิบ
ลุงไปวัดต้นนั้นลุงปากท่อน่ะนั่นน่ะท่อเราน่ะแบบเรา มันได้หนาสี่สิบพี่ชายไปดูเลยพี่พี่ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะไอ้งัดขึ้นงัดตั้งขึ้นเราจะเผื่อไอ้พื้นที่ไว้ให้มันหุ้มเหล็กด้วยไง
ตัวนี้ถ้าไม่มี
แปดสิบป่ะ
หน้าสี่สิบเปล่า
คมของ
ไม่ใช่มันทำงั้น
บาท
โอ้อันสี่สิบ
เวลามัดก็ใช้ความระมัดระวัง
ข้างในก็หกสิบ
ไม่หกสิบครับ
รู้แล้วท่อมันท่อหกสิบแล้ว
ใต้ไม่ไม่รอดเลย
มันไม่ได้น้ำมันตัวนี้ไม่ได้ใส่
ใส่ได้ดีน้ำมันนะ
อยู่ไหน
ไม่หกพูด
นี่
มันรถเราตรงนี้
ตีมันย่างเลยลูกตีมันน่ะ
ปอกเสาแล้วมันหมุนหมุน
มันยี่สิบเราทำปอกสี่สิบอ่ะ
เอาปอกสี่สิบก็ต้องดัดใหม่ครับ
ไหน
ดัดใหม่
อะไรมา
เอาลุงทำปอกสี่สิบเนี่ย
ก็นะเราก็สั่งมาดัดโดยเฉพาะ
ก็นั่นแหละครับดัดใหม่เพราะดัดนี่มันเป็นปอกเอ
อันนี้ไม่ได้ดอกปอกนี้ปอกเทคานคานตัวนี้ใส่คานยึดตัวนี้ปอกนี้
เราก็สวมเลย
ได้ระบนุนี่
มันมองอ่ะสวม
ไม่ก่อน
สวมลงไปเลย
กูสิขันรวดเอโยขิมขันเลย
เออ
ก็สวมลงไป
เวลาเราทำเสาอ่ะแล้ว
ย่า
เราลงเสาเราพุท
ขันอย่างนั้นมันจะไม่ตึงครับ
เราเอาตะกร้อไปลงปุ๊บทีนี้
เนี่ยยากขันอย่างนี้เวลาขันรวด
บ่ได้
ขันอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าตอนรินน่ะ
ขัน
เราจะเอา
ขันอย่าง
เหล็กนี่ไปตอก
เห็นไหมเราก็
ตอกหนาสี่สิบใบเข้าใจป่ะ
ดึงลวดสันขอบ
ใจบ่
เห็นไหมครับมันจะแน่นหมดเลย
เอาเดี๋ยวตอกลักนี่ไปตอกไปเลยหนาสี่สิบ
ย้ำครับ
ตอนที่เฮ็ดลิ้นน่ะ
ใช้มีครีม
เอาไปดีไปไปเลย
ใช้มีครีมย้ำนะครับย้ำ
เนี่ยดึงขึ้นไป
รอบนึงเนี่ย
ดึง
อันนี้แรงมือเราเราจะตึงแค่
ตั้งไส้เฮ็ดตอนนั้น
ส่วนแรก
จะไม่ได้เบิ่งว่าทุกเจ้าว่าอ๋อตอนตอนท่านมาถ่ายคลิปนะตอนนั้นเนาะเจ้ามาท่านเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ครับผมเฮ็ดครับ
เอามาดิขีดดิ ลืมนาทีแล้ว
ดูแต่ละเม็ดดิเนี่ยที่ว่ามันหามองไหนตีออก
แต่เดี๋ยวไม่ต้องว่าได้มาฝึก
อันนั้นใส่อันนั้นใส่เสาลงมันน่ะ
บ่โอ้
เพิ่นก็ไปเฮ็ดตลาดดอก
โอ้ยพี่ไซหากะมาบางหันเนาะ
เพิ่นก็ไปเฮ็ดตลาดผู้หลวง
ตอนเทศลาพี่ไซ
เจ้าไปน่ะเนาะ
ตลาด
เจ้าแค่เม็ดเพิ่งมันสักข่อย
ได้บ่
ไม่เบิ่งเอาเลยมันก็ได้สิบเจ็ด
ยายคือบ่ได้มายายยายเนี่ยมาแล้วบ่
เอานี่เป็นยังนี่เส้นนี้ได้นี่เส้นนี้ได้สี่สิบนี่
เอาข้างในได้อยู่
โนเม
โอ้เขาบ่ได้จำเด้อบ่ได้คนบ่เป็นคนสำคัญว่าดีกับจ
เพราะเพราะว่าความจำของลุงมีแต่ป้าแตนป้าแตนป้าแตน
เออถ้าเป็นป้าแตนจำได้ทุกอย่าง
โอ้อีกหลาย
ำธรรมดา
เดี๋ยวเข้ามา
โอ้ออกบ่
ของมันเนาะ
คุณหรือ
รักแล้วรักเลยเด้อน่ะ
เรียงดอกขึ้นมา
งอแล้วเขาก็งอ
อีป้าอีป้าอีป้า
เก้ากินเลย
สามสิบแปดเครื่อง
หรือว่าเพิ่นเอ็ดหยังมาเบิ่งเก้าอี้ได้หันเพิ่นว่าเอามาฮือเพิ่นนั่ง
ขี้หมุนเลย
มันเบี้ยวมันเบี้ยวมึงว่าคนไหนมันได้ฉากองศาเลยไหม
รัดออก
เอาสักรอบแล้วก็แดะแดะแดะเองัดใส่ตัวนี้ไว้มันจะดึงด้วยให้ดึง
ผู้ใดที่มันเข้าระบาไว้นี่คือบ่กิน
ตัวนี้
กินก็ไม่นะ
ดึงขึ้นมาเห็นว่ามันจะดึงรวดขึ้นมาให้มันแน่น
เดี๋ยวจะเซ็น
ขันขันสักรอบนึงมันก็ดึงขันขันรอบนึงมันก็ดึง
มันยังดันเล็กแห้ง
โจ้เวลามัดมัดใกล้ๆลูกอย่ามัดห่างอย่างนี้ แต่แม่นี่มัดใกล้ๆอย่างนี้
ทำ
เวลางอเข้าใกล้ตัวเหล็กเวลาวันเนี่ยอันนี้มันห่างไปไหมเนี่ยเวลาดึงมันจะแคบมันต้อง
กันนะ อัปเดตกันเลยนะครับวันนี้หลังจาก
นี่มันจะมีข้ออ้อยมันรัดอยู่เห็นเปล่า
งานนะครับพักมา
ฝึกเอาเดี๋ยวก็เก่งเฮ้ยไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้วแก้เลย นี่แก้เลย นี่แก้เลยนี่แก้เลยแก้เลยนะแก้เลยนะ ไม่เอานะลูกมีเหนียวแง่เลยไม่ได้มีแหนบแล้ว
หมดเลยนะ
มีแหนบแล้ว
ตัวแรกก็ได้ไปตัวนี้มา
แง่เลยไม่เอาไม่พูด
เก้าตัวนี้ก็ผิดนะออกของโจ
ลูกก็ไม่ได้เบิ่งน้ำเลย
มัดมัดไม้โจนะ
โอ้ยบอกไอ้โจ้เธอเดียวหนึ่งนี่เวลางอโจ้
ผิดหมดเลย
ลวดนี่
วัดสว่างมาทางนี้นะ
เวลาแบ่งลวดเนี่ย
อันนี้ก็
แบ่งลวดซะก่อนอันดับแรก
หมดเลย
เห็นไหมทำตะขอปุ๊บนี่ดูดิแบ่งลวดอย่างนี้ปั๊บแล้วก็มัดติดๆอย่างนี้นี่นี่ดึงเข้ามาใกล้ๆนี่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 มัดลวดน่ะมันจะแน่นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเชื่อเถอะอยู่กับลุงเป็นทุกอย่างยกเว้นมีเมียหลายคน
อืม
ต้องรักเดียวใจเดียวเด้อมาอยู่กับลุงเด้อ
ตัวเจ้าก็ไม่มีบ่
ฮะ
ตัวเจ้าไม่มี
โอ้ยคอยรักเดียวใจเดียวเด้อ
เป็น
มีทีละคนบ่คนรักเดี๋ยวจะได้เอาเอารูปให้เบิ่งวัน
คอยเป็นคนรักครอบครัว
เอาเอารูปให้ผู้ใดเบิ่งวัน
เหมือน เหมือนเหมือนกับหม่ำจงมก
ก็กลัวคนอื่น
เฮ้ย
หมดกัน
หมด กันเลยทีนี้
พวกเจ้าว่ากันนั่นแล้วเจ้าจะไม่กล้าพานุกกี้มาใกล้ค่อยนะ
วันวันนี้ วันนี้นุกกี้ไม่มา
นุกกี้ไม่มา
โอ้โห เลสาวเลยนะคะ
ปล่อยมุกได้เต็มที่
ปล่อยมุกได้เต็มที่ไม่ยั้ง
ย่าย่าผิด ย่าเกาะคู่นี้ก่อนเกาะคู่หน้าตรงนี้ก่อนครับ
นี่ยายละก็อด
เออแล้วก็เอาตรงนี้
อดทนดูไม่ได้นะครับ ต้องช่วยครับ อยากมีส่วนร่วมนะฮะ
แล้วก็งอขึ้นมาตรงนี้ปลายเนี่ยปลายยาว
แต่นี่ผู้รับเหมาเก่า
นี่
ยายละ
จริงนะครับ
ธรรมดาที่ไหนนี่
เก้าคัน
ผู้รับเหมาเก่า
แหวะออกมาก็มัดลวดเลย โจ้เชื่อย่า
ผิดเลย
เชื่อยายโจ้
มันมีน้ำมันหยอดไอ้นี่นะที่มันเดี๋ยวมันติดหน้า
เฮ้ยผิดอีกแล้วบอกก็กี่กี่มึงเอาแบบเดิมอีก
ต้องเอากล้องไปจ้อยนี่สิมัด
เออตรงที่แรกแกมาถือตัวแรกนะ
เมื่อกี้ได้เลย
ลุงก็กดดันเนาะ
มาอย่างนี้ลูกโจ้ นี่นี่อันดับแรกแบ่งลวดก่อนลูก มึงไม่เป็นกูจะเคี่ยวมึงจนจะเป็นเนี่ยมัน
ในละก็ลุกหนี
ปักเข้าให้ แล้วก็มาใกล้ๆนี่ นี่ นี่มันจะเป็นกากบาทลูก มันจะแน่น
ให้วิศวะมาวันไหนลุงพลบอกแล้ว
เอ้าทำไมเหมือนกันเลย
อ้าว
มันมันซ้ำนะมันซ้
จำไปรอบไปรอบนี่
เอ้า มาแล้วเลยพี่
ครับลุงสวัสดีครับ
เสียงเบาวันนี้เสียงเบา
วันนี้ไม่
มาเลยนะเสียงนะเออ
แถมเก๊กเสียงหล่ออีก
รู้สึกหนาวหนาวร้อนๆฮะรู้สึกไม่ไม่ค่อยสบาย
ตลอดอะเขามาได้ใส่งานมิแต่ว่าไม่ค่อยสบาย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนมีอายุนะ
เวลาขี่รถออกไปบ้านเศร้าเดี๋ยว
มันแน่น
ข่าวดองๆอยู่
มันไม่มีน้ำมันหยอด มันมีโซเน็กโซเน็กนี่น้ำมันเบรกกับหยอด มันจะลื่น
มานานะถือสองกล้องเลย
ไม่ได้ครับ เป็นน้ำมันเครื่องเส้นก็เลย
สุดยอดจริง
สร้างกันระบภาพนะ
โบ
สร้างภาพไปกันระบอ
ได้ได้ได้เวลาเสร็จปุ๊บเขาก็มาไปให้มันจะบ่ปักมันจะบ่ปักเวลาเขาขันเอง เวลาเขาหมุนมันสิบ่ปัก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ
ครับ
นี่ใช้เครื่องดัก
ผมโหลดแล้วครับ
ดูกัปตันนะฮะ
ของใคร อ๋อโหลดแล้วเนาะ
เดี๋ยวว่ะ เออต้องอย่างนี้นะแม่
ชัดเจนแล้วนะคะที่ว่าวิศวะจะมาวันไหนเนาะ
ต้องวิ่งแบบนี้สิแมน
มายืนจับปาก
ชมคน
หน้างานเป็นแบบนี้
เฮ้ย
นี่เอาพอดีตึงมือก็พอ
ถ้าเราไม่รีบนะ เอาตะกร้อเอาเสาเสร็จ
เพลิน
ทั้งวัน
ไม่ต้องไปขันจำขันขึ้นมาอย่างนี้
มี เอฟ ซี บอกอย่าพายูทูบเบอร์ทำงานเร่งหลาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับแกบอกว่า
มัดเหล็กก็ตัวหนึ่งก็มัดสักแปดคลิปเหมือนกัน
ไม่แกแกบอกว่าสี่โมงให้พายูทูบเบอร์หยุดงานเราทำอะไร
โอ้สี่โมงแล้วกำลังแดดเย็น
กำลังแดด
ก็
โอ้ไม่เท่ากันเลย
จัดกีฬาสีก็ได้นะ
นักกีฬาสีโอ้โห
ไม่เท่ากันเลย
ยาสี่เป็นลายมือนั่น
โอเคหรอก
มันก็อยู่ในปูนทั้งหมดแหละแล้วก็งออย่างนี้แหละ มันก็คงไม่สวยงามมันนางสาวจักรวาลนะเว้ย
เวลาขัน เวลางั้นเวลาเก้าขันอ่ะ
แน่นบ่
มือเก้าเป็นปักตรงนี้เองเขาไม่ได้ใส่ถุงมือ
ขอให้มัดไว้แน่นๆน่ะโอเคแล้ว
นะครับกินน้ำนะ
อ้าวถามหน่อยอดิศร
ครับผม
เออไม่ต้องกิน
ร้องไห้กลับบ้านมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวาน
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ใช่อดิศรใช่ไหม
ไม่ใช่
ครับ
โจไม่ดึงเห็นป่ะ
คนละคน
ไม่ได้ร้องไห้กลับบ้านเมื่อวาน
เนี่ยขันอย่างเงี้ย
งัดทางงัด
เนี่ยงัดเอาเอาขันแกดึงเห็นป่ะมันจะตึงแล้วก็
วันนี้เทรนงานนะคะ
มันจะได้ไม่ปักตัวต่อ
เทรนงานให้โจ้
รูดขึ้นมาเงี้ยอะไรที่ยังไม่ได้ขัน
ผมก็ไรยังมัดลวดไม่เป็นบ่
เป็นครับ
อันนี้ผมต่ออ้อมจริง
ขันไอ้นี่ให้ครับ
อีไปนี่
แล้วมัดลวดนะเขามัด
ไปดึงเด้อ
ดับแรก
ไปเอาอีก
ติวเข้มนะฮะโกโก้นะครับ
เขาดึงลวดอย่างนี้ก่อน
นี่
ดึงแล้วก็มัดเลย
จะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
ตะขอต่ำๆจะหมดแล้วอย่าต้นสูงๆนะยังไม่สูง
เรา ได้ขวดหนึ่งแล้วเราก็ใช้ครีมนะครับ
แต่ต้นตะขอนะตอนนี้ฮะ
ขันให้แน่น
ดึงก่อนมันยืดยืดเข้ามามันยึดเข้ามาในข้อมือเราก่อน
ให้มันยึดในข้อมือเราก่อนนะพี่น้อง
เอาธรรมดาเดี๋ยวดึงลวดดิลวดดำอะมันยืดแล้วมันก็มันยืดมันห่อนมันยืดเย็นย่ำเย็นกันแน่นตึ้งเลยออกมาเนี่ย
โหลดฟอร์มกันดึงเป็นดึงเป็นลง
ไปรับชมคลิปช่องโจ้แฟมิลี่จำปาดงด้วยนะ เอฟ ซี ครับได้ไหมพี่โยถูกป่ะ
โจ้แฟมิลี่สตอรี่
ฮะใช่เหรอชื่อชื่อชื่ออะไรนะพี่โจโจ้แฟมิลี่อะไรนะ
โจ้
โจ้กกอกโจ้กกอกวังเยี่ยมจำปาดงเหนือ ต่อด้วยแฟมิลี่ดูอะไรก็ได้เออแล้วสุดท้ายคือสตอรี่
เมื่อคืนโจ้ไล่ดึกมาก ไล่ไปนอนไม่ไป นั่งเศร้าอยู่ตรงนี้ห้าทุ่มนะโจ้นะขยันมากขายของเก่งมากนะโจ้
ดังโกรก
ไหนลวด
เล็ก
โอ้ลวดรุ่นนี้บ่
นี่ก็เมิดสิ
เจ้าคือเส้นใหญ่แท้
ลวดภาษาไทยครับ
เอาใบลักเส้นนะฮะ
ผมขึ้นมามันสองรอบนี่ขึ้นมาก่อนสองรอบนี่นี่ไว้อย่างนี้เวลาเขาจะมัดอ่ะเออนั่นแหละยืดลวดงั้นก่อนอ้าวคลายออกยัง
ใช่เลย
กำลังจะได้ฟิว
กำลังจะปิวเลยค่อย
กำลังอื้อ
มาเป็นใครตรงนั้น
มัดเอาไว้ก่อนกินมาดิ
เนี่ยเป็นตะกร้อตัวแรกนะที่เราทำขึ้นมา
มันบ่ จะเข้มอยู่ดีเลยละยังบ่เสียไว้
ขอบคุณสำหรับที่นี้ด้วย
เข้มไว้เดี๋ยวก็ไม่ค่อยเปลือง
แฟมิลี่นะครับฝากผลิตภัณฑ์พี่คอฟฟี่ศูนย์เก้าสองศูนย์สี่เจ็ดห้าสองหกอย่าลืมสั่งในนามช่องแฟมิลี่นะครับสวัสดีครับ
กล้องพี่ชัยไม่
มันก็ล่างเอาเกลือล่างบ่
ได้ถ่ายหรอ
ผมเพิ่งรู้
ป้าเป็นล่าง
เอ้าที่ผมว่าผมไม่ได้กดเก้าเลยสองตัวด้วยเก้าเนี่ยสองตัวนี่นะ
ได้เป็นผู้ล่าง
ที่เด้งออก
แน่
มันร้อนเปล่า
จะใส่มาสั่นอ่ะเขาบ่เข้มเนี่ยหรอหาตัวหลายบ่ได้เข้มนี่
เด้งออก
เอาไปที่ปะยายนะคะ
ว่าแต่แม่สองเมตรน่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่องภูเขาทอง
เด้อมันแก้วอยู่นี่เด้อยังมวยหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาใหม่
ครับ
ให้ดูงานนะครับนี่ตะกร้อตัวแรกเสร็จแล้วนะครับ
เคาะลงไปพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
เคาะลงไปเลย
แก้วมา
เออเคาะพับลงไปน่ะ
อันนี้ยกครับ
มันแก้วย
กเหรอ
นี่แหละพี่ห้องนี้แหละแต่เวลาลงเราเทลินอ่ะเราใช้เหล็กข้ออ้อยสิบสองอ่ะแทงเป็นสี่มุมแทงลงที่ลินเลยปักไว้ที่ลินเลยเวลาเราเอาเสาลงแล้วก็มัดเลย
ไปไว้ลูกเก้าไปกลางแดดเลย
แม่บอกเลยแต่
แม่นเอ้ย
ใครทำหล่นพี่
เอาบรรยากาศทุ่งนาลุงพลครับวันนี้เพิ่นก็ดำหน้าแล้วครับเพิ่นก็พาพี่น้องยูทูบเบอร์เฮามาซอยกันเฮ็ดงานเนาะฐานพญานาคนะปลูกพระจิตต่อเนาะ
พี่ต้องเอารุ่นเอ่อเอาอพอลโลสิบเอ็ดมาดึงขึ้นมันถึงจะขึ้น ถ้าทำแบบเนี้ย
วันนี้ก็ใต้ห่มตะคอเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะพอมีห่มมีเงานะครับ
วัดแน่นอน
เริ่มงานทำฐานปูปริจิตเหมือนเช่นเคยนะครับ
บอกว่าเกียร์มาแต่ตอนแรกว่าใบตัดอามาเราบอกกันว่าอามาแล้วครับมาแล้วครับเรียนครับเอาใบตัดกันยังบอกใบตัดนะจะบอก
ว่าเริ่มแรกเริ่มแรกมันมีอยู่นี่มันหล่นมันแอบลงไปมา
แล้วกันมาอยู่หันมันมีหลายใบว่าเอามาทีเดียวรู้จะไม่ได้เรียนรู้ใครจะตัดพี่ชัยบอกใครตัดได้ตัดเอามาดัดเลยตะก้อนให้เสร็จก่อนเที่ยงเด้อถ้างั้นงานเสาไม่ทันเด้อวางงานไว้เสร็จก่อนเที่ยงเด้อ
ในวัด
ตัดตะกร้อ
อันนี้คือแผนงานของลุงพลนะครับพี่น้อง
ที่มันส่งมาให้ยังไงผมก็เลยงงครับผม
มุดเข้าไปใน
ถอดออก
หลังหมวกนะมุดเข้าไปในโกนหมวกนะ
มันถอดได้อยู่
มุดเข้าไปเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหแล้วก็ดึงงอไปบัดนั้นน่ะ
ลงกับหมวกแล้วพี่
ผมเคยใส่หมวกปิด
อ่ะก็ปิดแต่ข้างหลังไงเวลาแดดมันส่องข้างหลัง ข้างหน้ามันปิดแค่เวลานั้นเฉย
เราเอาไว้ข้างหลัง
สองซองสองซอง
สองถ้วย
ซองข่อยแล้วซองหน่อยซองใหญ่ตัว
ไปมีสามสองหูท่านไหนทายส่งสวยอยู่ว่าท่านไหนจะคลิป
เออ เออ ซองเดียวก็เหลือกินเลยพวกเจ้าซองเดียวไปสองซองกันยังบ่พอ
มันบ่มีเมืองพอดิ
บ่ หมื่นวิวหมื่นวิวบ่เลย
มันมีแต่เมืองคน
บ่
เว้นว่าล่ะ
มัดนี้ก่อนไปมัดลวดเลยนะ ไปมัดลวดเลยมัดลวดก่อน
มีมานามาแย่งสัญญาณ
ไว้บ่ได้ดึงเน็ตเด้อ
บอก
คอยจะทำเป็นแบบวิดีโอสตรีมมิ่งความยาวหนึ่งชั่วโมง
สุดยอด
นู่นเสื้อแดง โคตรแรง
ฮะ ไปแล้ว
อ่ะได้ได้เวลาสร้างภาพแล้วพ่อถ่ายให้หน่อยนะ ได้เวลาสร้างภาพจิ้มจิ้มอยู่นะ คนเสื้อเขียว
เสื้ออะไรแม่
เจ๊ก็แม่ให้ถ่ายอันนั้นไม่ต้องมานำลายกับน้ำคลิปแม่
ผมจะไปทำงานแล้วล่ะ
เอาลุงสร้างภาพคน
ได้เวลาแล้ว
กำลังจิ้มผม
หามุมวางก่อนเดี๋ยว วางไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเอา ขาใหญ่มา อันนี้เอาขาเล็ก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันนะฮะ เอฟ ซี ก็วันนี้เนาะเราก็จะทำ ตะกร้อฐาน เสา footing นะฮะ
วันนี้ก็ เป็นการถ่ายยาวไปเลยนะครับของแอดมานานะฮะ พาพีพาน้องมาเบิงการทำงานของลุงพล หลังจากเพิ่น ดำหน้าแล้วครับพาพี่พาน้องไปดำหน้าเมื่อวานแล้วก็มาเห็นงานต่อนะ นะแผนงานของลุงพลวันนี้ก็วางบนทีละ step นะเร่งทำ อ่าโครงเหล็กเนาะเทปูน footing เนาะ ยึดแบบนะครับอีกไม่นานก็จะมีวิศวกรมาคุมงานนะ ประมาณวันสองวันสามวัน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานนะฮะที่เราเห็นนะฮะ อันนี้ของ Mayday Story นะครับ เมื่อคืนสร้างกับมาเทปูนนะมาปาดหนาปูนจนแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะฮะ งานเพิ่น อันนี้จะจะเป็น ศาลานะครับพี่น้อง เห็ดศาลานะครับไม่มองมองนางน้องนางเศร้า แดดเพิ่นว่า คือจังไดเป็นอันใดจังไดก็ถ้าเทียบบ่ผิดเนาะ กะลองเบิ่งมาเป็นหยังนะครับ เป็นศาลาหรือเป็นอะไรก็รอดูเด้อนะฮะนี่ฮะ ส่วนด้านนี้ก็รอดูเป็นกันฮะเพิ่นกระเทศปูนเรียบร้อยแล้ว ว่าจะเป็นอะไรเนาะมีขั้นบันไดด้วยนะ นะ นี่ครับบรรยากาศการเทศง่ายมันนี่ก็ได้ ไร้ยาวเลยเป็นวิดีโอพรีเมียร์นะฮะไร้ยาวเลย ให้พี่ได้น้องในเบิ่งชมกันแบบต่อเนื่องนะฮะ แดดกะกำลังห่อนสิบโมงกว่าๆครับเวลานี้นะครับก่อนเที่ยงนะ วันนี้ก็แดดจ้าเลยแดดแรงเลย นะฮะ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฟางฮันนี่มานาสตอรี่ครับ ช่องสำรองแอดมานานี่ละนะครับสองช่อง นะครับ ใกล้จะครบชั่วโมงแล้ว นะครับ ก็เลยอ่ะถ่ายยาวๆเก็บชั่วโมงนะ ส่วนช่องมานาก็เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์สดครับ วันนี้ก็เลยเปิดเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งยาวเลยนะครับพี่น้อง ยาวเลยนะครับ เป็นการชดเชยไลฟ์สดเมื่อเช้านี้นะครับ ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน หลังจากนี้ก็จะทำเป็นคลิปเป็นต้นเป็นตอนไป แปดนาทีให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ แผนงานของลุงพลมีน้องวันนี้วันนี้ก็ได้นี่แหละพากันเหตุงานเหตุการณ์เนาะ สร้างองค์ปู่ปาริจิตนะประกอบองค์ปู่ปาริจิตนะนะตอนนี้กำลังเฮ็ด โครงเหล็กเท footing นะ นะด้วยกำลังของพวกเรานี่แหละ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ